หมุนเวียน
เขาเรียกว่าหมุนเวียนวัฏจักร
ก็สิเป็นเพียงสันละก็หน่อยก็บ่ฮู้จักละ
เอาสิต่อไปสิได้ฮู้หรอกสิได้มีวิทยุไว้ให้ฟังธรรมนำสิได้เข้าใจไปเรื่อย
เปิดเป็นบ่ล่ะบาดวิทยุ
ๆโอ้ยบ่ยากหรอกวิทยุก็ซ้ำวิทยุเปิดนะ
ซ้ำโทรทัศน์นี่เขาเอามาให้เขาหน่อยก็เปิดบ่เป็นฟังบ่เป็นได้เบิ่งดังเขาได้อยู่แต่ว่าสิเอาไปส่องนั่นละเว้ยไปส่องนี่แล้วเขาหน่อยบ่เฮ็ดบ่เป็น
เอาวิทยุมาเบิ่งเปิดเบิ่ง นี่
มันบ่เป็นแล้วแท้ๆคนฝึกคนหนา
โอ้ยบ่ยากหรอก
คนฝึกคนหนา
ถ้ากินข้าวเป็นก็เปิดเป็นซ้ำนี่นะเปิดนี่ นี่เปิดว่าก็
โยโสภะคะวา
นี่ยังไม่ได้แก้ทำวัดเย็นนะ เสียงโทนต่ำอยู่นะ นี่เป็นของเก่าอยู่นะ นี่แหละปิด เปิดถ้าเข้าบ่เห็นยังก็ปล่อยเลยแต่ถ้าอยากฟังสวดมนต์ กดเลขหนึ่ง แค่นั้นแหละเดี๋ยวก็มาสวดมนต์ตอนนี้เปิดไปเรื่อยเทศ เดี๋ยวฟังก่อนว่ามักแนวใดก่อน
โย โส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ฟังไปก็ม่วนไปนำ คาโต เยนะภะคะวะตา ธัมโม นี่บอกนี่เจ้าของนำผ้าสวดเองเด้อ ม่วนจะบอก ทีนี้พอฟังเทศเด้อ ฟังเทศกันเลขสามนั่นน่ะ ต่อไปเขาปล่อยเลยก็ได้ปล่อยก็เทศไปหมดมือหมดคืน387ชั่วโมงบ่ต้องเฮ็ดหยังเปิดซื่อๆเนี่ย ไปเรื่อยๆแต่ถ้าอยากฟังสวดมนต์
รับฟ้าบ่น้อบาด
อีหยัง
เปิดไปละนอนนี่รับฟ้าเด้
รับไปโลด รับแห่งดีตัวสบาย
รับฟ้าเด้
รับไปเลย
ทำในแนว
นี่เสียง เจ้าของนำ
ปฏิบัติ
ฟัง
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ
เนี่ยฟังแนวภาวนาไป สิได้สบายใจนะเนี่ยเอาไว้เห็นหน้าไว้ระลึกถึง เนี่ยครูบาอาจารย์มาฮอดเฮือนแล้วเด้
จ้า
ภาระมีแล้วเอาแบมือแบมือ สาธุ ผู้อยากให้อาตมาไป ทั่วประเทศเด้นี่ แต่ว่าโอ้เมื่อไหร่ท่านเจ้าคุณจะแวะมาบ้านโยมเนาะบอกแล้วแต่บุญสำคัญเด้นี่ นี่บุญสัมพันธ์มาพอกันเด้นี่
จ้า
อ่านหนังสือบ่ได้
อ่านหนังสือบ่ได้เด้
เอาจื้อหน้าพ่อจื้อหน้าก็ฟังเสียงเอาเด้อ
ฟังแต่เสียงก็ไปเบิ่ง
เอาต่อไปได้ฮู้ได้นี่เวลาใส่วิธีใส่ก็แค่ เสียบปลั๊ก พอเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเลยปึ๊บแค่นี้แล้วออกแล้วเสียงนี่
จ้ะ
แค่นี้
อันก็คือ
แต่ว่าที่เป็นไหนถึงที่มันดังย้อนว่า
การสำรวม
เข้าเสียบปลั๊กไปแล้วมันชาร์จไปในตัวมีถ่านอยู่ในตัวนี่บ่ต้องไปซื้อเด้อถ่านนี่มีอยู่ในตัว เนี่ยตอนนี้บ่ได้เสียบไฟก็ดังเห็นบ่เพราะว่าย้อนมันมีถ่านอยู่ถ้าเสียงอ่อนเสียงบ่ชัดก็ไปเสียบใหม่ เสียบไปน้ำชาร์จไปน้ำมันอยู่ในตัว
จ้ะ
นี่มอบให้ได้บ่ได้คิดเงินเด้
จ้ะ
เอาแบมือสงสัยย่านว่าสิคิดเงินบ่แม่นบ่เห็นทำตาเสียงเบิ่งอยู่
คิดกับบ่มันกับสิบ่มีให้ที่
อ๋อเอาแบมือแบ
ให้ก็ 9 บาท 10 บาทมันก็สิแม่นอยู่
เอาแบมือโอ้บ่ได้นี่เป็นพันเด้นี่
ก็จังซั่นแล้ว
เอาเดี๋ยว ลงเสียบอยู่ไทยยุดใส่เนาะนี่ อึ๊บนี่แหละเอา เดี๋ยว มีเงินอยู่จักบาทละตนนี่
บนสิจัก500อยู่บ่ค่อยหน่อยเหลือทานเขาแล้วมื้ออื่นก็สิไปทานหันมื้อฮื้อก็สิไปทานหันเขาก็เรานะ
โอ้ อ๋อเอาวาง อยู่ตักเจ้าของนั่นล่ะอันนี้เก็บไว้ เวลาเฮาฟังไปเรื่อยๆถ้าเฮาก็ฟังเทศน์ไปเรื่อยแต่เมื่อไหร่ที่อยากที่ฟังสวดก็กลับมากดเลขหนึ่ง
จ้ะ
ก็ที่เป็นเสียงสวดซึ่งก็ไปเรื่อยๆเลขสองก็เป็นสวด เด้อ
จ้ะ
ถ้าขาดเหลือก็ให้ผู้ใดมาเบิ่งในคู่มือ ไว้ละใส่ เดี๋ยวสิให้เงินเอาไว้ใส่เด้อ
จ้าสาธุ นี่
ก็เจ้าของก็ปรารถนาคือว่าให้ได้มีเงินไว้กินไว้ใช้
มีเงินไปใส่ได้ดินได้ท่านแล้วก็ได้
แต่ต้องไปหาหมออยู่บ่
ไปเขานัดก็ไปค่ะเอาเขานัดก็ไปเอาบ่ไปมันก็ไปบ่ได้อีหลีมันปวดขานี่
แล้วเจ้าของบ่เคยมีเงินหมื่นนี่โดนแล้วบ่
โอ้ยมีมันก็หมดเถอะหน่อยมีเอามาแล้วมันก็มาใส่คือจังซี่อันมันบ่มีก็เอามาใส่มันก็มารายได้มันบ่คือรายจ่ายได้บาท รายจ่ายมันหลายกว่ารายใส่
เอาว่าสุดท้ายเคยจับเงินหมื่นนี่โดนปานใดล่ะที่เคยจับเงินหมื่นเด้อ
โอ้ยก็แต่พุ่นแล้วจะแข็งแรงพุ่นละ
สมัย อ๋อ
เดี๋ยวนี้มันบ่มีหรอกเงินหมื่นนะ
โอ้จักปีนี่ที่ว่ามานี่ บ่เป็น10ปีแล้วบ่
โอ้ย บ่สิถึงเป็นสาวแล้วบ่
โอ้
มันโดนเลยเด้แต่
ที่บ่เคยมีเงินหมื่นนี่
จ้ามีมันครั้งมีมันมีอยู่แต่ว่ามันออกหามีมามันก็ออกไปอยู่จังซั่นล่ะ
แล้ว เงินหมื่นมาจากไสที่นี่
ก็เก็บหอมรอมริบผู้นั้นเขาจ้างเฮ็ดเขาก็แขกๆน้ำนี่ล่ะลางเทื่อก็สารอันนั่น
แล้ว
ฝากตั้งห้างตั้งเฮิงให้เขา
ทุกมื้อนี้คิดว่าสิมีอีกบ่หรือบ่ล่ะ
เฮ็ดบ่ได้ดอกนั่งจักบ่ได้
อ๋ออ๋อหมดแห้งแล้ว
ไม่ก็จักบ่ได้
ตาละเห็นหงอยู่บ่ล่ะ
เห็น
ซ้ำเก่าอยู่บ่
บ่แม่นบ่เห็นหงปานใดเห็นอยู่แต่ว่า ก็บ่สะบ่แกง ขาวคือสมัยตะกี้เฮาล่ะ
อืม บ่ชัดเจนซ้ำเก่าตา
แม่น แม่แท้ให้มันขานี่
ข้
ลูกเดียวก็
อบวมๆอยู่บ่หรือเป็น ข้อเป็นอย่างบ่หรือบ่เป็นอย่าง
มันก็บ่เก็บด้วยเหรอ
ข้อ บ่เป็นอย่างเนาะ
มันก็บ่เป็นหยังแต่ว่า
นี่ข้อปกติไหมปกติไหม ปกตินะ
มันบ่เก็บบ่หนังมันก็แต่ว่าขานี่นะเป็นรุนแรงกับเอวนี่เอวเฮานี่ เอาเฮาสิเงยขึ้นจับมันบัดนี้เฮาก็หาแนวจองก่อน
แล้ว เวลาสิไปหาหมอไปยังไง
เขาก็เหมารถให้
แล้ว หมอ
เหมาแท็กซี่
โอ้จักบาทไป
ไปกลับ300
โอ้
หาหมอในปุ่นแล้วในเมืองเขาปุ่นละ
300
ไปนำคลินิกเขา คลินิกเขาก็ไปสุดหลังล่าสุดบางหันนั่น 2,800
โอ้
ก็เงิน 2,800 ก็ให้น้องไปเอามาให้ม้วนเงินอยู่ปุ่นละ
โอ้
ของใต้นั่นล่ะไปเอามาให้บาทค่ารถนั่นเขาเสียให้บ่ได้เสียมันบ่มีมันเหมือดที่หรอ ไปหาก้อนๆนี่ก็ 1,800 ก็พอมาอยู่ได้ดนอยู่ คันดนไป
บดยาต้องไปอีก
หมดยาก็ไปอีก
ถ้าว่ากินก็เจ็บคิงอีก
โอ้ยมันตีงคนสิบ่ได้มันเจ็บไปหมดขาแข็งอันเฮาเหยียดออกเหยียดออกนี่มันต้องเอามือเฮาไปซอยเหยียดมันออกด้วยขานั่น ถ้าเฮาคู่เข้ามาแล้วมันก็เหยียดบ่ออก มันตึง
เดี๋ยวโยมสงสัยเจ็บคิงว่าอะไรคือปวดเนื้อปวดตัวนะคิง
อันกินยาพาราอะไรก็บ่อยาก
อ่ะ
มัน กินหลายจังเทื่อละ2
แ
เม็ดพุ่นเด้มันจังอยู่
ล้วทุกมื้อนี้ยังกินแซ่บอยู่บ่
เข้าบ่หยัง
นะแล้วกินนี่ยังแซ่บอยู่บ่
บ่มีทางแสบแล้วกินไปก็กินมัน
อ๋อมันมีแนวแซ่บอยู่บ่
แขวก็แขวห่างหมดแล้วมันกินบ่ได้ขาหน่อยโอ้ย
อ๋อ แคลรอนบ่
ทั้งร้อนทั้งหักทั้งหยังแล้วมีแต่ตอมัน
อืม
ไปกินยำก็ไปเนี่ยมันไปตำตอว่ามันหักมันก็เจ็บ
โอ้
ม้วนมันโยกมันค้อนมันก็โยกทากันอยู่ เนี่ยมันล่มมันก็ล่มไปน้ำกันหวานโอ้ย
เดี๋ยวสรุปเอา เดี๋ยวให้กล้วยสายสัก 30,000 เดี๋ยวเก็บไว้
โอ้ยให้ขน่อยหลายเนาะมันสิ
บุญมีภาระพอกันเสียไว้ใส่แล้ว
จ้า
30,000เก็บไว้ก็บ่ต้องไปให้ไผเด้อเก็บไว้ใส่
บ่ได้ให้แล้วขน่อยหามีบุญมีศีลกับท่านเพิ่นไปเสร็จแล้ว
นั่นแหละแล้วแต่เจ้าของเก็บไป เก็บไปเด้
สาธุโอ้สาธุ
อ
โอ้มันคนยืนเด้อหันกุมกำน้ำสู้ เก็บให้ได้คมไข่อยาให้มี
โยมฟังธรรมะนะ1 นาทีก่อนจะจบรายการเนี่ย เมื่อกี้โยมพูดตอนท้ายว่าพออายุมาก ตาเมื่อกี้มาถามตาก็ไม่เหมือนเดิมจะทำงานแบบเดิมก็ไม่ได้เงินทองที่เคยหาแบบ ไป สารไปทำนั่นทำนี่ก็ไม่แข็งแรง เงินที่เคยหาได้เป็นหมื่นก็บัดนี้ก็รอแค่เงินคนชราชีวิต ไม่มีรายรับทางอื่นก็แล้วแต่ใครเอาอะไรมาให้กินก็แล้วแต่
จ้ะ
แล้วเวลาไปหาหมอที ก็ลำบากเงินทองก็มีจำกัด 2,000 กว่าบาทก็ถือว่าเยอะสำหรับคนที
คือ่
ไม่มี
แล้วกูเจ็บไปเน้นไปนี่
แล้วก็ฟันเฟินตอนนี้ก็บอกว่าจะกินอะไรก็ไม่ได้อร่อยเหมือนเดิมอีกแล้วฟันก็โยไปบ้างแก่แล้วเหลือแต่ตอก็คือหัก แล้วกินไปก็ปวดฟันบางทีเนี่ยนี่คือชีวิตจริงนะ พออายุมากไปแล้วโยมถ้าไม่เตรียมชีวิตไว้ตั้งแต่ตอนต้นหนุ่มสาวเนี่ยเราเข้าใจแค่ว่าทุกอย่างให้ลูกให้หลานให้ลูกให้หลานดูแลคนนั้นคนนี้ เราไม่ได้เผื่อชีวิตเรา เราเข้าใจว่าเราจะหาเงินได้หาเงินอะไรจนลืมว่าอายุมากไปเราหาไม่ได้และเงินต้องใช้ยามเจ็บป่วยไข้ ใครจะมาดูแลเราทุกคนก็ยากทุกคนก็ลำบาก ก็มีเหตุผลของแต่ละคนนะ
อ่า
เอาละวันที่